อ้าวครับอาจารย์ก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับ เลื้อยออกจากป่าหนูต่อเลื้อยออกจากป่าหนูเข้าป่านี้ต่อเลย นี่ก็เลื้อยขึ้นยอดแล้วครับ ค่อยๆเลื้อยขึ้นไปครับ ลมพัดกลิวๆนะครับท่านผู้ชม อากาศดีๆ มารับชมกันว่าจะได้สักกี่ลูกครับ ต้นนี้ครับ จะได้ถึงร้อยลูกไหมครับต้นเดียว อืมสวัสดีครับอืมยามบ่ายๆเย็นๆ โหอากาศดีจริงๆอาจารย์เขย่าใหญ่ครับ พิสูจน์ก่อนว่ามีตัวอะไรไหม เขย่าใหญ่ จากนั้นเขย่าใหญ่นะครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ อืมขึ้นแล้วนะครับแกลกแกลกแล้วครับ นั่นเรียบร้อยครับ ลงมาแล้ว นั่น นั่นน้ำกระจายครับท่านผู้ชม อือหืออือหือ นั่นครับ โอ้โหตุบตุบตุบ อือหือ ตบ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 ครับท่านผู้ชม กาดหมอกลงเต็มเลยครับ นี่หน้าหนาว ตัดลงมาในน้ำดิ ตะเบนว่าไง ตะเบน ดูดิเป็นไง เอาได้ เอาลงมา เลื้อยลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เลื้อยลงมาแล้วนะครับ อืม อืม ข้างโคนยังปลอดภัยครับ สวัสดีครับ